สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับพี่ๆนะครับที่อาจจะกดติดตามผมหรือว่าอาจจะเป็นขาจรที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะที่มีพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระนะครับพระเครื่องพระเกจิพระเหรียญต่างๆนะครับเครื่องรางของขลังเกจิคณาจารย์ต่างๆเนี่ยนะครับถ้าพี่ๆมีนะครับคิดว่ามีราคาหรือที่บ้านมีของเก่าเก็บอยู่แล้วเนี่ยนะครับอยากจะปล่อยเช่า อยากจะหาที่ปล่อยเช่าครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูนะพระเครื่องนะครับที่ผม นะครับประกาศเช่านะเผื่อพี่ๆท่านใดมีนะครับสามารถติดต่อมาขายผมได้นะครับนี่นะครับอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะเผื่อพี่ท่านใดมีที่บ้านแล้วอาจจะเห็นคุณหน้าค่าตาว่าที่บ้านมีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านะครับแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ให้ดูนะนะครับอันนี้เนื่องด้วยนะครับเป็นไลฟ์สดนะฮะก็เดี๋ยวนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้สำหรับองค์นี้นะองค์นี้เป็นเนื้อเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อรูปหล่อนะฮะหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคานะฮะ องค์นี้นะถ้าใครมีนะผมให้ดูเป็นตัวอย่างเอาเป็นว่านะครับเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดที่มีพระแบบนี้เหมือนแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆอาจจะไม่เอ่อไม่รู้ว่าองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่ออะไรเอาเป็นว่าถ้ามีพระลักษณะแบบนี้นะครับใกล้เคียงกับแบบนี้เนี่ยสามารถส่งมาหาผมติดต่อขายได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับแบบนี้นะครับจะพิมพ์ขี้ตานะครับผมก็จะบอกแค่คร่าวๆนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับแล้วมีแบบนี้เนี่ยนำมาขายผมได้เลยนะครับองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ดูนะฮะ นะครับเนื้อผงนะครับแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า หลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะครับ ลืมนะฮะบังเอิญนะฮะเพิ่งจะมาไลฟ์นะครับก็เลยลืมนะฮะนี่เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนนะครับเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับนี่นะครับ วัดบาง แหวนนะครับนี่ นี่แบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับใครมีลักษณะแบบนี้นะฮะสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับนี่นี่อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อลุ่งเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นรูปหล่อ นะครับแบบนี้นะครับใครมี นะฮะ สามารถส่งมาขายผมได้เลยอันนี้เป็นพระสายใต้นะครับโซนใต้นะครับแบบนี้ นะครับ นะครับมีราคาเล่นหานะครับสามารถส่งมาขายผมได้นะครับแบบนี้ นะส่วนองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อยิดนะครับวัดหนองจอกนะครับแบบนี้ นะครับ นะฮะ ส่งมาขายผมได้นะแบบนี้ผมรับเช่านะครับหลวงพ่อยิดเนี่ยมีพระหลากหลายรุ่นมากแต่เอาเป็นว่าพี่ๆมีพระหลวงพ่อยิดนะครับรุ่นไหนเนี่ยนะครับส่งมาขายผมได้เลยนะครับยินดีรับเช่าแต่ต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่อเนี่ยอา อาจจะยังไม่ได้มีราคานะครับมากเท่าไหร่นะครับราคามีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับขึ้นไปนะครับตามแต่ละรุ่นนะครับหรือจะเป็นกุมารทองนะครับนี่หลวงพ่อเต๋แบบนี้นะครับ นี่นะฮะหรือจะเป็นหลวงพ่อเต๋แบบนี้นะฮะกิ่งแบบนี้นะครับนี่ นะครับแบบนี้ก็หลวงพ่อเต๋ นะครับหรือจะเป็นเซียนแปะแบบนี้นะครับหรือนะครับ นี่แบบนี้นะ นะครับแบบนี้พยันแบบนี้นะครับนี่ นะครับแบบนี้เนี่ยเป็นเป็นพระที่ผมประกาศรับเช่านะใครมีสามารถติดต่อมาขายผมได้นะครับหรือจะเป็นสิงงาแกะแบบนี้นะครับ นี่ นะฮะ นี่หรือจะเป็นเนื้อผงนะครับหลวงปู่โต๊ะแบบนี้นะครับ นี่ส่งมาขายเหมือนได้ได้เหมือนกันนะครับ นี่หลวงพ่อยิดแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับนี่แบบนี้นะครับ เนี่ยหลวงพ่อเต๋นะครับ แบบนี้ยังไม่ยังไม่แพงนะครับ นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นกะลาอาอาจารย์ปิ่นนะครับนี่แบบนี้กะลางาแกะแบบนี้นะครับอันนี้ก็นะครับนี่ นะครับ นี่หลวงพ่อเกษมเนื้อทองคำแบบนี้นะครับนี่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะเผื่อพี่ๆจะได้รู้แนวทางว่าเนี่ยพระประมาณแบบไหนที่คุณมาร์ครับเช่านะครับ นี่ อ่าแต่อันนี้ก็คือจะเป็นพระนะครับนี่เป็นพระองค์ดาราทั้งนั้นนะครับนี่เป็นพระสมเด็จนะใครมีสมเด็จหลักล้านแบบนี้ก็ส่งมาขายผมได้นะครับ นี่ นะครับเนี่ย นะครับ แต่ต้องเป็นแท้ๆนะครับสมเด็จเนี่ยมีเก๊เยอะมากนะครับนี่กุมารทองกุมารทองหลวงพ่อเต๋เนี่ยผมบอกเลยว่าผมยังไม่เคยได้สักทีนะถ้ามี เอฟ ซี ท่านไหนเนี่ยนะครับเอามาแบ่งผมเนี่ยยินดีเลยนะครับนี่ นี่อันนี้ก็เป็น นะครับเนื้อผงหลวงพ่อเต๋เหมือนกัน นะครับเป็นพระหลักๆของท่านอันนี้ก็หลวงพ่อโสธรแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้จะเป็นรองพิมพ์เนื้อตะกั่วนะฮะ ก็สามารถมาขายผมได้ อันนี้หลวงพ่อคงนะฮะ วัดบางสับปะรดนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ขุนแผนนะครับ แบบนี้งาแกะ งาแกะก็มีทั้งหลวงพ่อหอมนะครับ หลวงพ่อเดิมนะฮะ หลักๆนะครับ นี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ แบบนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะก็มีหลากหลายพิมพ์เนี่ย หลวงพ่อเกษม แบบนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ชุดแบบอย่างเงี้ยผมอยากได้มากเลย ผมยังไม่เคยได้เลยนะ นี่นะครับ หลวงพ่อกวย อันนี้เป็นพระบูชานะครับ นะครับ ประมาณแบบนี้เนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะที่ติดตามหรือดูคลิปนี้นะครับ แล้วมีพระนะครับ หน้าเสื่อประมาณแบบนี้นะ สามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับ อาจจะเช่าตั้งแต่อดีตแล้ว หรือว่าเพิ่งเช่ามาอยากแบ่งปันนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เอามาให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ วิธีการติดต่อง่ายๆนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอส ไซ Mark นะครับ M A R K หก หก ตัว ถ่ายรูปชัดๆ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ใครมีพระนะ ส่งมาขายผมได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะ ไป